สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Twinsfahfon ทริปนี้นะคะ เราสองคนจะไปเที่ยว Singapore นะคะ เป็นทริปสั้นๆ ไปฉลองวันเกิด แล้วก็กะจะไปชิลๆ เดินถ่ายรูปเล่นหาของกินอะไรแบบนี้นะคะ ทริปนี้ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรมาเยอะนะ อาจจะมีบางช่วงที่เป็นแนวตั้งบ้างแนวนอนบ้างนะคะ แต่ก็จะพยายามรวบรวมมาแล้วก็บอกรายละเอียดการเดินทางสถานที่ถ่ายรูปแบบปังๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงตามไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ และนี่ก็คือจุดแรกนะคะ ที่เราจะต้องมาเช็คอินถ่ายรูปนะคะ ก็คือน้ำตกขนาดใหญ่ที่อยู่ใน airport เลยนะคะ จุดนี้นะสามารถถ่ายได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ สวยเหมือนกัน แต่ความพิเศษของกลางคืนก็คือเขาจะมีการแสดงแสงสีเสียง ซึ่งบอกเลยว่ามันได้ feel มากแล้วก็โรแมนติกมาก เดี๋ยวจะแปะรูปที่ได้เอาไว้ให้นะคะ นั่งแท็กซี่จากสนามบินมาจนถึงที่พักนะคะ ย่านนี้เรียกว่า Arab Street นะคะ ค่าแท็กซี่ประมาณ แปดร้อย บาทหาร สี่ คนนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะค่อนข้างที่จะมืดแล้ว แล้ว แล้วแต่ละคนก็หิวด้วยนะคะ ก็เลยอ่ะนั่งแท็กซี่ก็ได้นะคะ ก็เร็วดีค่ะ ทริปนี้จะพาไปเปิดประสบการณ์การนอนโฮสเทลครั้งแรกของฟ้าฝนนะคะ ซึ่งดูรีวิวมาแล้วเนี่ย คือถูกแล้วก็ที่พักก็เก๋ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ตามไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ชั้นสี่ ต้องลากกระเป๋าขึ้นไป โอ้ ไป ต่อ ว้าว เฮ้ย เก๋นะ สี่ศูนย์แปดหรือต้องขึ้นไปอีก เหมือนอยู่ในอวกาศเลย อวกาศจริง
เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันค่ะ การนอนโฮสเทลนะคะ เราจะต้องมีความรับผิดชอบตัวเองนะคะ ก็คือจะต้องไม่เสียงดังรบกวนผู้อื่นนะคะ แล้วก็จะต้องรักษาความสะอาดด้วยนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นการนอนครั้งแรกของฟ้ากับฝน ก็รู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็สะดวกสบายดี มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลย แล้วก็ห้องน้ำก็สะอาดดีนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็เดี๋ยวฟ้าฝนแปะลิงก์นะคะ ที่พักเอาไว้ให้ มันมีสาขาที่ไทยด้วยก็ลองไป search ดูกันได้นะคะ เก็บของเสร็จแล้วก็มาเดินเล่นกันค่ะ ย่านนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะขายเป็นอาหารอาหรับนะคะ แล้วก็มีบาร์มีร้านนั่งชิลด้วยนะคะ ร้านแรกที่เราแวะนะคะ จะเป็นร้านอาหารพื้นเมืองค่ะ พอดีเดินผ่านแล้วแบบเห็นร้านนี้คนนั่งทานเยอะมาก อ่ะ เราก็เลยลองเข้าไปซะหน่อยนะคะ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆอาหารข้าวแกงบ้านเราอะค่ะ แบบเป็นตักราดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเมนูให้เลือกเยอะมาก แบบสั่งก็มีนะคะ แล้วก็อาหารเขาเนี่ยราคาถูกนะ ถ้าเทียบกับละแวกเดียวกันค่ะ
เปิดประสบการณ์นอนห้องอวกาศค่ะทุกคน ได้ฟีลมาก มันจะเป็นแคปซูลแบบนี้นะคะ
Day สองค่ะ วันนี้จะพาไป Universal Singapore นะคะ โดยใช้เป็นบัตรตัวนี้ค่ะ บัตรตัวนี้นะคะเป็นแบบเหมานะคะ สามารถใช้ได้ทั้งรถไฟฟ้าแล้วก็รถบัสนะคะ ทางเราก็เหมา สาม วันไปเลยค่ะ ง่ายดี ตกคนละประมาณ เจ็ดร้อย นะคะ สาม วัน
สุดยอด double fan ครับน้องฟ้า
ที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คถ้าเกิดใครมา Singapore เนี่ยน่าจะต้องมาเช็คอินที่นี่นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบการมาเที่ยวสวนสนุกอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนเราได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอาจจะไม่ได้เป็นสายเล่นเครื่องเล่นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าการที่เราได้มาเห็นตัวการ์ตูนที่เราชอบ ได้มาเดินเล่นถ่ายรูปเอาบรรยากาศแค่นี้เราก็แฮปปี้แล้วค่ะ
Not if we can help it! Let's twirl that pasta back to Earth.
Your cute and furry hero has saved the day!
ถ่ายรูปให้น้องฝนนะคะเนี่ย หมื่นกว่าช็อตยังไม่ได้เลยค่ะเนี่ย อ่าไป อ่าฝนไป อ่าเยอะแป๊บนึงคนมาแป๊บนึงคนมา ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ถ่ายรูป อ่าไปเร็วเร็วเร็วฝนเร็วคนมาโอเคสวยสวยสวยงั้นแหละ เออ
ไหน
ฝนมึงอย่าแย่งกูกิน โอ้โห มึงกินของกูเยอะเลยฟ้า กินอะไรมึงกินคนเดียวเลย มึงอะแย่งกู
Day สามนะคะ จะพาไปร้าน Song Fa Bak Kut Teh ค่ะ เป็นร้านอาหารชื่อดังของ Singapore เลยนะ บอกเลยว่าพอมาถึงแล้วไม่ผิดหวังโดยเฉพาะน้ำซุปกระดูกหมูคือแบบที่สุดหอมกลมกล่อมรสชาตินัวมากกินได้เรื่อยๆนะคะ และเขามีบริการเติมน้ำซุปฟรีด้วยนะ คือแบบบอกเลยว่าฟินมากต้องมาตามนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
กินไปนะน้ำซุปเติมได้นะ
ตอนเย็นเราก็จะมาที่ Garden by the Bay นะคะ ซึ่งฟ้าขอแนะนำว่าให้มาช่วงเย็นๆ คาบเกี่ยวไปจนถึงกลางคืนนะคะ เพราะเราจะได้สองบรรยากาศเลย ก็จะเป็น feel กลางวัน แล้วก็ feel กลางคืนที่เขาจะเปิดไฟสวยงามเลยค่ะ จุดแรกที่เข้ามาก็จะเป็นโดมกระจกขนาดใหญ่นะคะ ที่มีไฮไลท์ก็คือเป็นน้ำตกอยู่ข้างในนะคะ ที่คนชอบมาถ่ายกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่า Cloud Forest นะคะ ค่าเข้าก็จะประมาณ สามร้อย กว่าบาทค่ะ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของวันนี้นะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากเสียเงินเพิ่มแล้ว ก็สามารถรับชมจากด้านล่างได้เลยนะคะ สวยเหมือนกันถ่ายรูปได้เหมือนกัน แต่ทางเรานะอยากจะขึ้นมาเก็บมุมสูงนะคะ ก็เลยเสียเพิ่มอีก สิบ ดอลลาร์หรือประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
จบพอดี
ถือว่าคุ้มเลยนะคะกับ สิบ ดอลนะ รูปที่ได้ออกมาคือสวยถูกใจมากนะคะ และเราสามารถลงไปถ่ายด้านล่างได้อีกนะ บอกเลยว่าแนะนำค่ะ
พิซซ่าไหมพิซซ่า
อีกหนึ่งสิ่งที่ตั้งใจมาเลยก็คือมาทานอาหารอาหรับค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในย่านอาหรับใช่ไหม ก็เดี๋ยวมาลองดูนะว่าจะกินได้ไหมจะถูกปากหรือเปล่า
Thank you.
White bread, I cut bread.
Okay, thank you.
Yeah, thank you. แล้วทำไงตักใส่เหรอ
อันนี้กินเนื้อแกะครั้งแรกนะคะ มันมีกลิ่นเนาะ
มีกินเหรอ
แต่หนูชอบ
อืม
อืม นุ่มมาก ปกติมันนุ่มอย่างนี้ไหม อืม
ระหว่างเดินกลับนะคะ เราก็เห็นว่าถนนเส้นนี้เนี่ยสวยดี เปิดไฟด้านหลังเป็นโรงแรม แล้วก็จะมีซอยเล็กๆที่เป็นบาร์นั่งชิล เพ้นงานศิลปะเก๋ๆนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนชุดมาทำคอนเทนต์หนึ่ง รูปที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ชุดจากร้าน Twinsfahfon นะคะ เป็นธุรกิจของเราทั้งสองคนเอง ใครสนใจก็ไปติดตามกันได้นะ Morning วันสุดท้ายค่ะ วันนี้ฟ้าจะพาไป National Gallery Singapore นะคะ เป็นหอศิลป์แห่งชาติของเขานะ ช่วงนี้ฟ้าเห็นหลายๆคนมา Singapore ก็จะมาเช็คอินที่นี่นะคะ คือรูปที่ออกมาเนี่ยมันสวยมากๆเลย ก็เลยขอมาตามสักหน่อย ที่นี่เปิดประมาณ สิบโมงนะคะ ฟ้าก็มาตั้งแต่เช้าเลย ค่าเข้าเนี่ยคนละประมาณ สิบ ดอลลาร์หรือประมาณ สองร้อยห้าสิบ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริป Singapore นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะสำหรับทริปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย